สวัสดีครับ ตอนสายของนี้นะครับ ผมจะพามารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ กับอุโมงค์ปิยมิตรนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเบตง จังหวัดยะลา เดี๋ยวพาไปรีวิวพื้นที่ด้านบนนี้เลยดีกว่าครับ เริ่มต้นตั้งแต่ป้ายด้านหน้าทางเข้าอุโมงค์ปิยมิตรนะฮะ เดินขึ้นบนเนินณจุดนี้ จะเป็นซุ้มทางเข้าที่ตกแต่งด้วยภาษาจีนนะฮะ ซุ้มสไตล์จีน แล้วเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ ตามเนินทางเดินตรงนี้ ผมกำลังพาเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ เดินตามทางเดินที่เป็นเนินตรงนี้ เดี๋ยวแวะชมด้านข้างตรงนี้หน่อยนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็น เอ่อสิ่งก่อสร้างสีแดงนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปกราบสักการะแด่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ เดี๋ยวชมพื้นที่โดยรอบณจุดสักการะแห่งนี้นะครับ สักการะแด่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมครับ สาธุดีแล้ว ชมพื้นที่ด้านข้างณจุดนี้ด้วย เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นตามขั้นบันไดนี้ไปด้านบนนะครับ หลังจากนั้นก็เดินขึ้นมาด้านบนนะฮะ ชมทางด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ จะเป็นร้านค้านะครับ จุดตรวจนะฮะ ชมร้านค้าทางด้านข้างตรงนี้ แล้วมองลงไปทางด้านล่างที่ผมเดินขึ้นมานะฮะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ทางเข้าอุโมงค์ปิยมิตรนะฮะ อ่านข้อมูลคร่าวๆ ข้อมูลประวัติความเป็นมานะฮะ แล้วจะมีบัตรเข้าชมด้วยฮะ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาทนะครับ ตรงพื้นที่ของทางเข้าณจุดนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปด้านในเลยละกันนะฮะ จากจุดจำหน่ายตั๋วณจุดนี้ เดินลงไปนะฮะ ตามทางเดินนี้ มองขึ้นไปยังจุดที่ผมเดินผ่านมานะฮะ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้นะฮะ ณ จุดนี้ก็จะเป็นด้านหลังสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม เดินลงไปท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้สีเขียวนะฮะ ชมธารน้ำตกณจุดนี้นะฮะ ธารน้ำตกที่ไหลลงณจุดนี้ ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสะพานทางเดินปูนนะฮะ ท่ามกลางธรรมชาติดู สวยงามนะครับ อากาศเย็นสดชื่นครับ ตอนนี้ตอนสายเวลาสิบโมงกว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้สีเขียวก็ เย็นสดชื่น ข้างหน้านี้ก็จะเป็นขั้นบันไดเดินขึ้นไปด้านบนฮะ เดี๋ยวพาชมธรรมชาติสองข้างทางก่อนละกันฮะ ต้นไม้สีเขียวอุดมสมบูรณ์ อากาศเย็นสดชื่นมาก ตรงทางด้านหน้านี้ก็จะมีศาลาให้นั่งพักด้วยนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะมี แผนที่นะฮะข้อมูลให้ดูด้วย งานประติมากรรมนะจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวชม พื้นที่ตรงจุดนี้นะฮะ จะเป็นแผนที่ภายในพื้นที่ของอุโมงค์ปิยมิตรนะฮะ พร้อมมีข้อมูลระบุไว้ แล้วเดินตามทางเดิน ตรงนี้ไปนะฮะ ชมธารน้ำตรงข้างทางนะจุดนี้นะฮะ จะเป็นธารน้ำระหว่างทางเดิน เสียงน้ำก็ดูไพเราะดีนะฮะ ธารน้ำที่ไหลผ่าน ตรงข้างทางของทางเดิน มาชมแผนที่การเดินทางไปอุโมงค์ปิยมิตรนะฮะ ด้านทางขวามือก็จะเป็นชื่อสถานที่ต่างๆนะครับ ตามจุดต่างๆ ตามแผนที่นี้ ณ จุดนี้ก็จะมีรูปปั้นของเสือนะฮะ พญาเสือ เราต้องเดินขึ้นไปทางด้านนี้นะฮะ เมื่อเดินขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น อุโมงค์เผาถ่านนะฮะ อุโมงค์เผาถ่าน ณ จุดนี้ เราเดินไปต่อนะครับ แวะชมข้างทางตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นราวตากผ้า เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อยนะฮะ ราวตากผ้า แล้วเดินขึ้นไปต่อนะครับ จุดตรงด้านบนนี้นะครับ จะเป็นป้อมยาม ป้อมยามนะครับ แล้วเดิน ต่อไปนะฮะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นศาลาสิ่งก่อสร้างนะฮะ ชมสถานที่ณจุดนี้ไปก่อนนะครับ ณจุดนี้นะครับ เดินไปทางขวามือของผมตรงนี้นะครับ จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เดินมาทางด้านนี้นะครับ จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ต่อจากพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ปิยมิตรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงมาทางด้านนี้นะฮะ เพื่อเข้าอุโมงค์ปิยมิตรนะครับ เป็นทางเข้าอุโมงค์ที่ผมได้เดินผ่านมาแล้วนะฮะ เดินลงไปข้างล่างนี้
เมื่อวันที่สองเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
เดินเข้าไป ด้านในเลยดีกว่านะครับ
ที่โรงแรมลีการ์เด้นอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาเป็นการลงนามสัญญาระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับรัฐบาลมาเลเซียโดย
ยินดีต้อนรับครับ ตอนนี้ได้เห็นอุโมงค์ปิยมิตรแล้วนะครับ
โดยนาย
ภายในพื้นที่ของอุโมงค์ปิยมิตร นักท่องเที่ยวก็เดินเข้ามากันนะฮะ มาถ่ายภาพกัน ชมด้านข้างทางซ้ายมือผมหน่อยนะฮะ ภายในพื้นที่ของอุโมงค์ปิยมิตรแห่งนี้ เดินต่อไปทางด้านหน้านะฮะ ภายในพื้นที่ของอุโมงค์ก็ติดแสงไฟส่องสว่างนะครับ ณ จุดนี้ก็จะสร้างด้วยไม้นะฮะ จะเป็นห้องแฝงใต้ดินนะครับ เดี๋ยวชมด้านล่างนี้ ห้องแฝงใต้ดินนะครับ ทางด้านหน้านี่คือจะเห็นมีป้ายนะฮะ บอกสถานที่ซ้ายขวา เดี๋ยวผมจะพาเดินไปทางด้านขวามือทางด้านนี้นะฮะ แสงไฟส่องสว่าง ห้องทำงานใต้ดินนะฮะ ณ จุดนี้
นี่มันที่ออกทางนี้ก็ยืนวนกลับมาดู
เราเดินตรงไปนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่นอนนะฮะ เป็นที่นอน ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะฮะ เดินตรงไปครับ ที่นั่งเหมือนกันนะครับ ที่นอนครับ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะฮะ แผนที่ อุโมงค์หมายเลขห้ากับอุโมงค์หมายเลขหกฮะตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์หมายเลขห้านะครับ ถ้าเป็นอุโมงค์หมายเลขหกก็ต้องเดินตรงไปนะครับ ถือว่า จะสร้างได้ดีนะฮะ คนสามารถเดินเข้าออกได้อย่าง คล่องตัว เพราะว่าก็ไม่ได้แคบจนเกินไป แล้วก็อากาศภายในนี้ก็ เย็นสบายด้วย ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ทางเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปตรงจุดทางออกที่มีต้นไม้พันปีนะฮะ จะไม่ขึ้นไปทางด้านนี้ เดินกลับมาตรงจุดทางเดิมนะฮะ ณ จุดสามแยกแห่งนี้ เดี๋ยวผมจะพาออกตรงอุโมงค์หมายเลขหนึ่งนะฮะ exit พาเดินออกไปพร้อมกับพาไปเที่ยวชมต้นไม้พันปีนะครับ ต้นไทร เดินลงไปตรงจุดนี้นะฮะ พาไปชมหลายอุโมงค์มาแล้วนะฮะ กำลังพาเดินลงไปนะฮะ เป็นทางออกอุโมงค์หมายเลขหนึ่งครับ ตอนที่เข้ามาผมน่าจะเข้ามาทางอุโมงค์หมายเลขสามนะฮะ เดินออกไปทางด้านนี้ ป้ายทางออกหนึ่งนะครับ ถ้าออกไปทางด้านนี้ก็จะเป็นทางออกสอง ดูมืดนะฮะ ก็ต้องไป ทางออกหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมเดินออกมาจากทางออกหนึ่งแล้วนะครับ แล้วพาเดินลงไปตามขั้นบันไดนี้นะฮะ ตอนนี้ผมเดินมาถึงตรงจุดต้นไม้พันปีแล้วนะครับ จะเป็นต้นไทร ชมพื้นที่ณจุดนี้ก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกับต้นไม้พันปีกันนะครับ แล้วเดินมาทางด้านนี้นะครับ รุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี ดูยิ่งใหญ่สวยงามนะฮะ ความสวยงามทางธรรมชาติ เลื่อนชมซ้ายขวานะครับ
ได้ได้
ปิยมิตรต้นไม้พันปีครับ เดี๋ยวยังไงผมขอเตรียมตัวจบการแนะนำท่องเที่ยว อุโมงค์ปิยมิตรและพื้นที่โดยรอบ เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวยังอุโมงค์ปิยมิตรและพื้นที่โดยรอบที่ตั้งอยู่ในอำเภอเบตง จังหวัดยะลาเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมผลงานได้นะครับ เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย วันนี้ สวัสดีครับ